มาครับ โอ้เมื่อกี้ไม่ได้ถ่าย พอดีมา สองคนพากันนั้นครับมาหาเบิ่ง ลงไปแล้วครับท่อนึง แต่ว่าไล่ไปแล้วรอบนึงมันบ่เห็น มันไม่เห็นว่ะพี่แม็กเนี่ยครับเดี๋ยวซิซ้ำอีกรอบนึงครับ
ปรากฏ
ปรากฏครับ ใส่สวยๆปลานิล
ดินพรวดนู่นนะ
ครับเดี๋ยวซิมาไล่ท่อนี้ มันสิเป็นท่อ นี่ครับ ท่อน้ำน้อยๆครับ สองท่อ อุ้ย นี่ สีมากันสองคนครับมื้อนี้ นี่ครับเดี๋ยวผมสิ กักอวนไว้นี้แล้วก็เดี๋ยวผมสิไปไล่มาจากทางพุ่น มาลุ้นกันครับ มาครับวันนี้เขาก็กลางแหแล้วละ เดี๋ยวเขาสิไปไล่มาด้วยครับ ไป
มีตัวอยู่นะครับ
คิดว่า
เอายัง
เอาเลยเอาเลย
จับไว้ก่อน โอ้โห หักนะ
ลง ร้อยครับ
ได้ยัง
แล้ว
โดดมาครับเอ้ย
ไป
ยกไปแล้วเหรอ
โอ้ยเอ้ย
ใช่แล้ว
เดี๋ยวเก็บแผนนี้กัน เฮ้ย มาเว้ย
เดี๋ยวอันนี้ออกก่อน ไม่
เอาขึ้นนั่งนู่นนี่ จังไดครับ มาบัดนี้ครับมาลุ้นกัน
เดี๋ยวคว่ำนะเว้ย
ต้อมเฮีย โอ้ยสีครับสีครับ
ปรากฏครับปรากฏ
ปรากฏ นะครับ เนี่ย
เดี๋ยว
เดี๋ยวต้องเข้าไป เป็นไงเป็นไง
ใหญ่ลูก อ่ะตัวนี้ก่อนดิอ่ะดึงหัวออกดิ นี่เนี่ยอ่ะ เดี๋ยวขาปรากฏขาปรากฏนี่อีก2-3 ตัว
ปรากฏ
โอ้ย จะจับดิ
หนึ่งตัวครับหนึ่งตัว
นี่นะครับปรากฏ
ปล่อยมันไปก่อนนะตัวนี้
ออกไปเลย
เอาเลย จึ๊บ จึ๊บนี่ครับ ฮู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  ฮึเอาละ กดเหมือนกันครับกดเหมือนกันครับ
นี่ครับไซส์สวยครับ
สวยสวย
โอ้โหอันนี้สวยกว่า
อะไรอะไร ไหน โอ้โห ของแท้ของแท้ อุตส่าห์ไล่ไปแล้วนะครับรอบหนึ่งเลยนะ กดครับกด พี่น้อง
กดในท่อครับกดในท่อ
อู้อู้
อุ้ย
ครับ เขาปะเขา ว้ายปล่อยซับอีก โอ้ย นี่ครับ สวย สวยเลยครับสวยเลยครับเอ้ยยังมีอีกตัวยังมีอีกตัวไหม ยังมียังมี ยังมีครับยังมีครับ
อุ้ยนี่อุ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าหลุดอย่าหลุดอย่าหลุดนะ
ยังมีครับ อย่า
อย่านะ มันจะปลากรดครับ
ปลาอะไรครับ
ปรากฏ
กระโดดใช่ไหมครับ
สายสวยสายสวย
ออกเบอร์ปลา ก็ยกตีนขึ้นสูงมัน เฮ้ย
เดี๋ยวพันมันนะ
ครับรอบสองครับ
ครับยัง
กำลังต้อมครับกำลังต้อม ปีตีน อะไร
มันมีตัวคน
กดเหรอ
น่าจะ อ๋อมันจะพันยังไงนะครับ
โอ้นี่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 โอ้ ยสองสองหอบเลยทีเดียวมั้ย
เดี๋ยวดิปลดก่อน
สองสองครับ
เอาแล้ว
เอาแล้วโอ้ยพี่
อ๋อมันไปพันกับปากอย่างนี้นี่
เดี๋ยวมันออกนะ
ไม่ใช่มันไปพันกับปากข้างบน
อ่ะ มาครับ นี่แหละอีคองที่ว่าเขาเอาบางยานี่ครับ ได้ปลากดหลายตัวอยู่ครับผม นี่กำลังสิพากันเตรียมตัวกลับ เดี๋ยวมาเบิ่งปลากันครับ พอดีถ่ายไปกล้องมันดับไปเองครับ นี่ครับ
ประมาณสัก 4-5 โลได้อยู่
ปลานิลเนาะ
ปลานิลใหญ่
ปลานิลใหญ่ ปลากดครับ ปลากดหลายอีหลีครับผม แต่ตัวไซส์งาม อ่ะครับ เดี๋ยวปะ เดี๋ยวเราไปเบิ่งกันอยู่บ้านครับ ว่าปลากดเราสิได้จักตัว ฮอด 20 ตัวอยู่บ่ ไปครับ ครับ เห็นแล้ว ผลงานเรา
ปลากด ได้เยอะอยู่ครับ
ได้เยอะอยู่ นี่ แต่ที่ถ่ายไม่เพราะว่ารอบแรกไม่ได้ถ่ายไง นึกว่ามันไม่มีตัวเนาะ
มันตายหมดเลยว่ะ
ก็เลยไม่ได้ถ่าย นี่ครับ ปลานิล
ได้ปลาดุกนาตัวนึง
ไซส์โล แล้วก็ปลาดุกนา นี่ครับ ตัวสวยเลย ตัวมันใหญ่อะ <laughs> อ้วนปักเลย นี่ครับ แล้วก็พวกปลา
ตัวนี้น่าจะมีไข่
อะไร หนูจะกินเหรอ ฮะ จะกินเหรอ นี่ครับ ปลากด นี่ครับ
3-4 โลได้อยู่ 4 โลได้อยู่
นี่นะครับ ผลงาน
ปลานิลก็เกือบโลแล้วนะ
ตัวนี้มีไข่ด้วยเห็นไหม
ปลากดไซส์สวยๆ ครับ
ปลานิลใหญ่ตัวหนึ่ง นี่
เท่าแขน
ประมาณ 8 ขีด 9 ขีดได้อยู่
นี่ครับ เดี๋ยวนี้เรา พี่เพิ่นสิไปเฮ็ดซูชิ